สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ ตุลากันคลิปนี้มาดูการคั้นส้มก้านดอกผักคันจองค่ะ ใส่เกลือลงไป3ช้อนโต๊ะใส่ น้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะลงมือคั้นเลยค่ะนี่ค่ะ บีบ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 นวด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 ด้วยค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ คั้นส้มก้านดอกผักคันจองค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้องเด้อ คั้นส้มก้านดอกผักคันจองค่ะนี่ค่ะ คลิปนี้คมพันธุ์จะร้องเพลงสระอัวให้ฟังเป็นเพลงที่คมพันธุ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ อัวเอ้ยอัวสาระอัวมีตัวอะไร อัวเอ้ยอัวสาระอัวมีตัวอะไรวอแหวนไม่หันอากาศ วอแหวนไม่หันอากาศแม้เธอฉลาดนั่นแหละสระอัว อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไร อัวเอ้ยอัวสระอัวมีตัวอะไรวอแหวนไม่หันอากาศ วอแหวนไม่หันอากาศแม้เธอฉลาดนั่นแหละสระอัวชักแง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 กชักแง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 กค่ะนี่ค่ะ โอ้โห น้ำยางออกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะน้ำยางออกมาแล้ว น้ำยางผักกันจองเป็นสีขาวๆนี่ค่ะ คั้นแค่นี้ก็พอแล้วค่ะเดี๋ยวเราล้างด้วยน้ำดื่มสะอาดแล้วปรุงรสได้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะล้างด้วยน้ำดื่มสะอาดเสร็จเรียบร้อยใส่เกลือ1ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำตาลทราย3ช้อนโต๊ะค่ะนี่ค่ะใส่ไปเลยจ้า ใส่ชูรส1ช้อนชา ใส่น้ำเข้ามาเลยค่ะพี่น้องเด้อ ใส่น้ำแช่ข้าวลงไปจ้านี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การคั้นส้มก้านดอกผักคันจองสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ ตุลากันไทยสีขาเนี่ยค่ะ แซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้อง อันนี้คมพันธุ์ ผักคันจองอ่อนมากเลยค่ะก็เลยคั้นเสร็จเร็วขึ้น ไม่ต้องใช้เวลาถึง3 ถึง 4 นาทีนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกับคมพันธุ์ได้ในคลิปหน้านะคะ FC ขาสวัสดีค่ะ